นี้มาดูสว่านแบตเตอรี่ยี่ห้อดองเชงรุ่นนี้จะมีกล่องพลาสติกมาให้อย่างมีแบตเตอรี่สองก้อนที่ผมเอาออกไปใช้ก่อนหนึ่งยี่สิบโวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมตัวแท่นชาร์จก็จะมีไฟแสดงผลสถานะการชาร์จนะครับของแท่นชาร์จตัวนี้นะเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยนะครับจะมีไฟสีเขียวติดกระพริบนะครับแบตเตอรี่เข้าไปชาร์จ จึกเข้าไปแดงติดค้างก็แสดงว่าทำการชาร์จอยู่นะครับอยากรู้มาดูด้านในครับเป็นของดีไม่ดีนะมาแบตเตอรี่นะครับที่เสียบเข้าตรงนี้นะครับผ่านตัวควบคุมกระแสไฟนะครับให้มันนิ่งสวิตช์ค่อนข้างดีเลยนี่จะมีตัวกันฝุ่นนะตัวนี้เป็นโคลวดสเตเตอร์ไฟเข้ามาทั้งหมดสามเส้นตัวโรเตอร์เนี่ยครับเป็นแม่เหล็กถาวรไม่ต้องใช้แปรงถ่านแล้วครับเป็น brushless เนี่ยดูตัดนี้เลยหัวท้ายนะครับเป็นลูกปืนหกสองห้า อาร์ แซด ใบพัดระบายความร้อนติดอยู่อย่างนี้เลยกำลังของโรเตอร์นะครับขับผ่าน planetary gear ทั้งหมดสามชุดนะครับนี่ชุดที่หนึ่งนี่ชุดที่สองนี่ชุดที่สามนะครับ planetary gear เนี่ยก็เป็นเกียร์ที่ส่งถ่ายกำลังได้ดี torque ตัวนี้ก็หกสิบนิวตันเมตรละครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดกระแทกลูกปืนกลมๆเนี่ยทั้งหมดหกตัวนะครับนะครับตัว ring gear ตัวสุดท้ายเนี่ยจะมีสันนูนขึ้นมานะครับที่เราปรับกระแทกนะ ring gear มันจะเข้ามาประกบขบเนี่ยวิ่งผ่านลูกปืนมันเข้าออกดึงเข้าออกเป็นการกระแทกนะครับชุดที่สองนี่จะมี pinion อยู่ห้าตัวชุดสุดท้ายจะห้าตัวเพื่อความละเอียดในการส่งถ่ายกำลังนะครับ แรงได้เบาได้โอเค ได้ นี่ก็ติดตั้งทีวีกับสว่านแบตเตอรี่นะครับทำให้งานรวดเร็วแล้วก็ง่าย โอเคครับลุยเป็นเกลียวละเอียดที่ผมจะขันเข้าไปเราเร่งปื้ดเข้าไปเลยเนี่ยมีโอกาสที่น็อตจะปีนเกลียวก็กดเบาๆครับอ่าเข้าไปเกลียวสองเกลียวแล้วอ่าแล้วก็เร่งได้ครับ ครับตัวนี้ก็ระบบสว่านนะครับ free clutch มันจะไม่ทำงานจับ เจ ดี เนี่ยเจาะมุดเข้าไปเลย สามารถปรับสองระดับนะตัวนี้คือเบอร์หนึ่งเครื่องซักผ้าดูบ้างเนี่ย แล้วก็ปรับมาที่สว่านเลยอ่ะตัว เดี๋ยวขึ้นแบบเบาๆเลยแรงดีครับหินอ่อนปรับมาที่โหมดกระแทกนะ กระแทกไม่แรงนะครับถ้าแรงแตกตัวนี้จะแตกเราใช้ดอกคาร์บายเจาะแล้วมีการกระแทกนิดหน่อย นะฮะเรียบร้อยครับ ครับใช้ดอกสว่านคาร์บายที่เขามีขายทั่วไปการกระแทกที่ไม่หนักแทกหนักๆก็จะเป็นโรตารี่ไปก็เจาะผ่านกระเบื้องเจาะผ่านหินอ่อน เรียบร้อยครับ ทะลุเลยเห็นไหมสบายเลยครับตัวนี้หินอ่อนนะตัวนี้นะครับ แผ่นหินอ่อนนะครับเครื่องในดีเกียร์ดีระบบส่งถ่ายกำลังดีราคาค่าตัวนะครับตัวนี้ สามพัน กว่าบาทเนื่องจากว่ามีแบตเตอรี่ถึงสองก้อนแล้วก็มีแท่นชาร์จด้วยซื้อไปตัวเปล่านะครับไม่มีแบตเตอรี่มีแต่ตัวสว่านก็จะถูกลงอีกนะครับในตะกร้าที่ห้อยไว้เนี่ยก็เข้าไปดูได้ครับแล้วก็ไปเลือกเอาว่าจะเอารุ่นไหนยังไงโอเคนะไว้ใจได้นะครับ